อาชญากรรมปัญหาละเมิดทางเพศ หรือปัญหาการ ทำร้ายร่างกายเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมไปถึงปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนน ซึ่งพวกเราภาคีเครือข่ายทุกๆเครือข่ายที่มาในวันนี้ครับเราต่อสู้กันมาได้หลายปีแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ 8 พวกเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น อยากให้มันเป็นเคสเดียวอยากให้เป็น รายเดียวครับ ที่เกิดขึ้น ห้ามผู้ที่เข้าไปตักเตือนคือผู้รักษากฎหมายคือตำรวจ ซึ่งเหมือนเป็น พลังที่ช่วยประชาชน แต่กลับต้องโดนทำร้าย กลับโดนยิงและเสียชีวิตอันนี้ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ นายตำรวจท่านนั้นนะครับ ถือว่าท่านเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง ที่ไม่ควรจะมาโดนเรื่องแบบนี้เป็น ตัวแทนจากภาคีเครือข่ายต่างๆครับที่เรารณรงค์ ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรามากันหลายเครือข่ายหลายองค์กร พวกเรารวมตัวกันมาด้วยใจที่เป็นจิตอาสาครับ อย่างที่น้องเขาบอกว่าวันที่ 8 มีตำรวจ โดนยิงจากวัยรุ่นที่เมา สุรา ซึ่งในปั๊มน้ำมันเป็นสถานที่ที่กฎหมายออกกำหนดอยู่แล้วว่า ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ก็ยังมีคนเอา สุราเข้าไปนั่งดื่ม
ก็อยากจะมายื่นหนังสือแล้วก็อยากจะมอบเงินในการสนับสนุนนะครับครอบครัวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้เสียชีวิตนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมอยากจะให้ได้ ฟังทาง พี่เจษฎาแย้มสบายนะครับซึ่งเป็นประธานเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับนะครับได้พูดคุยสักเล็กน้อยครับแอลกอฮอล์ใน ปั๊มน้ำมันที่จังหวัดสุพรรณนะครับแล้วก็ได้ก่อเหตุในการ ยิงเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับซึ่งได้เข้าไปตักเตือนจนเสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตามข่าวนะครับ